สบายดีพี่น้องเบิร์ดทุกคนนะพี่น้อง
สบายดีเจ้าจ้าหรือเปล่าอ่ะ
อืมตอนนี้อันสมวยก็ได้มานั่งขาสะวนน้อยเนาะพี่น้อง มี เอฟ ซี แม่น้อยเพิ่นฝากของมาแต่ อ่า ประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้สมวย ค่ะหับเอาของฝากมาให้แม่น้อยต่อจ้าแล้วก็สะอ้นเราจะฝากน้องไผ่เราเมื่อตาแขกนำแต่สมวยบ่ได้เมื่อตาแขกสมวยสิไปหาน้องเหมียวมื้อนี้อยู่บ้านบึงหัวนาจ้าพี่น้อง แต่ก็ ถามสะอ้นอยู่ว่าคันน้องไผ่เราสิเมื่อกะฮอดบ้านบึงหัวนาเลยให้เราต่อรถไปเพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากกันเงินมาให้ไปใส่แอมพาเงินน้องเหมียวพี่น้อง จ้า ตอนนี้สมวยก็ได้ขาน้องอ้นเนาะแล้วก็เลยถือโอกาสอัน มาเปลี่ยนลิ้นรถใหญ่เลยพี่น้องเพราะว่า
แม่
เพราะว่าสมวยเสียนั่น เดินทางไปหาน้องเหมียวเขาเดินทางไกลก็เลยได้เปลี่ยน น้ำมันเครื่องพี่น้อง
แม่
ย่านมันนั่นอะไรนะสมวยมันก็ฮอดพวกเปลี่ยนแล้ว บ้านน้องเหมียวก็เจ็ดสิบกิโลไปมาก็ร้อยกิโลพี่น้องก็เลยต้องเปลี่ยนลิ้นรถก่อน
แม่ตอนนี้ก็หาเปลี่ยนเล่นรถนะจ๊ะ กำลังสิเปลี่ยนลิ้นรถไปหาน้องเหมียวเด้อจ้ะพี่น้องเดินทางไกลบ้านน้องเหมียวเพิ่นก็ไกลเติบจ้ะพี่น้อง
วันนี้วัน ไปดีเสือพี่น้องตอนนี้สาวดกับน้องน้องพี่น้อง แม่แม่ลูกเขาอันนี้โรตี้แม่ยังโรตี้ อันนี้บ้อง เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้นะโอนเออ
ค่ะ
เออมาเก่งเอาไม่ใช่เนาะ
เกตใหญ่ใหญ่
เออเขามันตอนนี้เนาะ
ตอนนี้ไอเต้เราก็สิได้ขนของขึ้นรถเด้อจ้า
นี่น้องไผ่อันสาวน
น้องไผ่สะอ้นก็ได้ไปนำนะจ๊ะเพิ่นก็
นี่น้องชายว่าสาวนบ่นี่สบายดีไหมล่ะ น้อง อ่า
ใช่ว่าเขาเรียนอะไรคือเราเห็น
แม่นแม่น เออเด้อมาเนี่ยแล้วไปแล้วเนาะ ไปมันเป็นทางหน้าไปละอืม เออเป็นหยังมาถ่ายเอาซุ่มสาวนแน่เออจะได้เมื่อแล้ววันนี้
ใส่ชุดนอน
ไป
ก็สิได้เมื่อยเด้อจ้ะพี่น้องแม่
ตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง สาวอ้นน้อยเพิ่นก็ได้เอาของฝากของแม่น้อยมาให้สมวยเรียบร้อยแล้วสรุปชะล่างเลยวันนี้ก็น้องไผ่เพิ่นอะไรกัน
แม่น นี่ก็น้องไผ่เพิ่น
ไปฝากเมื่อนำ
เปิดได้จะได้สามเดือนแบบนี้แหละ
เออกระบาปเนาะ
อ๋อ
เออ
ป้าเจ้าก็บ่ไปลิ้นน้ำสมวยแน่บ่พาไปลิ้นน้ำสมวยแน่
เอ้ามีแต่เวียกเด้
เฮ็ดเวียกหยังล่ะ
จักฟ้าเราไปก็คือไปช่วยเหลือคนเนี่ย
เออ
บัดอันผัวเฮาบัดว่าไปเวียกแน่แบบพักมื้อเดียวพักมื้ออาทิตย์
โอ้เจ้า
เราบ่ได้ไป
เจ้าเฮ็ดเวียกคือกันแม่นบ่
เออ
เออ ฝากเงินน้ำสมวยพี่น้องเลย <laughs> สมวยมันของฝากสองมื้อแล้ว ตอนนี้กาฮอดเฮือน แม่น้อยเนาะพี่น้องให้เบาอุ้มย่อลงให้
สวัสดีพี่น้อง
เรื่อยอามานของฝากของ อ้าวมันของเรื่อยฝากทอง
มารับตรงของฝาก
มันหับตรงของฝาก
ไป
ของฝากจ้า
แล้วขนมต้มนะ เอออันน่ะบ่
เรื่องของฝาก
เออเอาไปไว้ในในของไปไปชื่อเรียบร้อยแล้วมวยนี่
ได้
กูเอาไปไว้ไหน
ไม่ไหนวะ
เอาไปไว้ไหน
ไปเลย
บายดีจ้าพี่น้องกำลังอันอันนั้นวุ่นวายกันอยู่เด้อพี่น้องเด้อขนม
สวยน้ำขาวของผากเฮ็ดอะไรจ้ะ
โอ้ บ่
เออแล้วก็น้องไผ่ชะอ้นมานำอยู่ในรถนี่
โอ้ นะ ไปไปไป
เพื่อเขาแต่งเครื่องคอยกับแต่เช้าคนได้คอยแล้ว
แม่นขอจะกัน
เออ
แขกคุณหรอ
ฮะ
นักลงท้องนะจ๊ะ
บ่
อืม
นัดเอาเข้านี่
ไปดีเนาะ
ไปไปเก็บขึ้นรถได้อุ้มละ
คือกินแล้วเข่าน่ะ
ของผักยายเด็กๆจ้ะพี่น้อง
เอาเข่าเอาเอาขึ้นไปติดรถหมวยขอกินเรียบร้อยแล้วก่อน
เฮาก็ได้
ออกเดินทางเลยได้จ้ะพี่น้อง เอาสิอัปเดตหนทางให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าฮอดบ้าน น้องเมียวมันไกลทำใดไกลเติบเลยพี่น้องเนาะ
แม่นเจ็ดสิบกว่าโลแล้ว
เจ็ดสิบกว่าโลคนได้พี่น้องเด้ออัปเดตหนทางไปเบิ่งเรื่อยๆ ไปครับรถชาวกุ้งก็วินบ่กุ้ง
กินบ่ล่ะ
อาจจะธรรมดาอยู่มันเย็น
เออ
กันได้กันไปเปิดแอร์แล้วแล้วรถ
แพ้รถเพราะ โอ้ เอาก็ต้องเปิดแอร์จ้ะทางหลังก็มีน้องปิ่นน้องทองน้องนัดได้พี่น้องเด้อพวกหัวสลุสลายกันอยู่พวก
อืม
น้องทองกะ เอากะเอาไปนำเพราะว่าเพื่อนบ่มีคนอยู่เนาะ
แม่น
ยานนะพี่น้อง
น้องแฟงยังว่าเราไปโรงเรียน
อืมอืมแพงกี้นะฟองเฮียนนะใครแน่
แม่น
สมวยครับรถอันนาส่วนพอวันครับอันพออุ้มหันนั่งข้างหลังเด้อพี่น้องเด้อนั่งหลังทางนี้มันมันเต็มแล้ว
บ่อุ้ม
แออัดกันแล้วทางนี้กัน เรื่องเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งหนทางอยู่เด้อพี่น้อง รถก็สั้นๆแน่เด้อจ้ะพี่น้อง
แม่นแม่นพี่น้องคนทาง
เอากะ ดีใจนำน้องเหมียวเนาะสมวย
น้องเมียวนะพี่น้อง
ดีใจหลายกะขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่เมย์เอ้ยขอบพระคุณเอื้อยหลายๆเอื้อย เป็นคนดีที่หายากที่สุดใครเดือดร้อนตกทุกข์ได้ยากเอื้อยก็ยื่นมือเข้ามาช่วยมาเหลือ
แม่น ขอบมกขอบใจขอบขอบคุณเด้อนี้
ขอให้เอื้อยจงมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยบุญปกปักรักษาเอ้ยเอ้ยคนดีเอื้อยหายากเด้อพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเออมีเอ้ยน้องอยากนบขอบพระคุณแต่น้องกาพวงมาลัย
มันบ่ได้กินเนาะ <laughs> ครับรถถอย
ขับรถอยู่เด้อเออมีขอบคุณหลายๆเด้อเฮาก็ดีใจแทนน้องเหมียวเออมีเอ้ยเจ้าเป็นนางฟ้าของคนจนน่ะนี่เอ้ยเอ้ย
แม่น
ขอให้เอ้ยสุขสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างเด้อสุขภาพแข็งแรงเด้อเอ้ยเด้อ
ให้บุญคำนำสู่เนาะเพิ่นได้บุญหลายๆบ่ว่าชาตินี้ชาติหน้าชาติใดๆก็อย่าเนาะน้องมัว
บุญกับน้ำสู้เอ้ยเอ้ย แม่น
เมอยู่ดีมีแฮง
เอื้อยเป็นนางฟ้าตลอดของคนจนเลยเอ้ย น้องนุ่งนี่ก็ดีใจนำ
เฮานี่ก็อันนั้น อันน่ะพากันนั้นกันเร่งเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นแม่น
พา กันเร่งออกเฮือนไปแต่เช้าแน่เลยอันนี้ฮะ
แต่เศร้าพี่น้องเอ้ย
อันน่ะอันน่ะเพื่อว่าให้แล้วไวๆเลยอัน
แม่นแม่น
ยังสมวยเราก็สิ ไปแก้ไปยังให้ผัวเพิ่นต่ออยู่ตาแขกเนาะ
แม่นแก้ย่างรถ
เพิ่นก็สิไปแก้ยางรถยางรางให้ผัวเพิ่นอีกอันนี้ แล้วเฮาก็มันยังส่วนพอวันเบาอู้ อันน่ะผู้ชายผู้ที่เอามาแบกมาหามมาจับมาหยังเนาะ
แม่น
เราสมวย
มื้อนี้พี่น้องเอ้ยตื่นแต่เช้าๆมื้อนี้ฮะ ตื่นดึกลุกเช้าแล้วก็เพราะว่าเนี่ย
ไปตื่นห้าโมงครึ่งก่อนก็ดิ
คือกันข้อยก็ตื่นห้าโมงครึ่งตื่นขึ้นมาผัดงมน้ำลูกน้ำเต้าเพื่อสิส่งลูกไปโรงเรียนนะพี่น้องเพื่อเฮ็ดอันกับข้าวกับน้ำป้อนแองกี้สมวยก็บ่ได้ถ่ายเอาตอนนั้นเพราะว่ามัน
ชุลมุนแน่
มันสารวนพี่น้องเอ้ยสมวยก็เลยบ่ได้ถ่ายเอา
เพราะอันนี้ไง
ดีใจแทนน้องเหมียวเลย
น้องว่าที่ได้พาเฮือนเนาะถ้าแกขนมให้อันน่ะเด็กๆก็ซื้อหลายเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่น เด็กๆเออแม่น้อยเจ้าซื้อครบหมดเนาะ
แม่น้อยซื้อครบหมดเลยข้าวต้มขนมของหวานมีนมน้ำเป็นน้ำแจกเขานำ
แม่นแม่น
เขาเห็นเขาก็โค้งมาเนาะสมวย
จ้า เด็กน้อยนะกลางบ้านนะไปไต่ต้นเขาพี่น้อง
<laughs> แจก เออ นุ่งเสื้อแน่บ่นุ่งเสื้อแน่มันยูดมาญาติแน่เด็กๆมันจะ
แม่นแม่น
เด็กน้อยมันไล่เดียงสาเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
เอาให้เขาได้กินเขาก็ม่วน
เขาไปตาแพงเขาได้
แม่น
เอาขนมให้เขาก็ฮู้จักนกเนาะเขาก็ฮู้ได้
แม่น ขนมเอาไหนเขาก็จะ
เขานกเอา
อันบ้านเราน่ะมันเป็นบ้านเราเทิงเลยพี่น้อง
แม่นบ้านเราเทิงพี่น้องบ้านส้นเผาบ้านเราเทิง
เราก็สิเออแม่นแม่นมันมันเป็นแบบว่าบ้านส้นเผ่าเด้อพี่น้องเด้อบ้าน
เนี่ย
บ้านของน้องเหมียวอ่ะ อันนี้เขาฮอดอันนั้น ฮอดบ้านอันสัมผัสวิไลเด้อจ้ะพี่น้องมันเหลืออีกอัน หกสิบปลายลักเลยเนาะ
หกหกไล่เจ็ดสิบเลยใช่ปะ
เออเหลืออีก อันในเจ็ดสิบลักเด้อพี่น้อง
เจ็ดสิบโลหมดแล้ว แม่น
เออเจ็ดสิบโลเด้อจ้ะพี่น้อง
สมวยกะสาละวนตื่นขึ้นมาจักกะได้อยากเปลี่ยนลิ้นรถพี่น้องจักกะได้อยากงุ้มน้ำลูกจักกะได้อยากเกียมนั่นเกียมนี่
<laughs> อากาศดีใจเขาได้เป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะเป็น
<laughs> ดีใจ แม่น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  แม่นเลยพี่น้องเอ้ย
ดีใจหลายได้เนาะ
แม่น
ได้เป็นสะพานบุญให้แม่
เอฟซีเม่นมากะสมวยกะขอบมกขอบใจหลายๆเด้อ เอฟ ซี ทุกคนขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อให้ เอฟ ซี ทุกคนกับสุขภาพแข็งแรงเช่นกันเด้อจ้า
แม่
เพิ่นเม่นมากะดีใจนำสมวยเพิ่นว่า
อ่า
เออกะขอบมกขอบใจสำหรับคำที่ ย่องที่ส้มสมวยนะพี่น้อง
อัน อันคลิปเสาหมวยนี่ก็อันไปตาเบิ่งอยู่เลยเนาะพี่น้องเนาะเราเฮ็ดแบบกระตือรือร้นแบบว่าเราเฮ็ดเราอยากเฮ็ดนะพี่น้องเราบ่บ่
จริงจังเดี๋ยวได้สมวยกันไปเฮ็ดแบบจริงจังเดี๋ยวได้
เออเราเฮ็ดจริงจัง สู้ๆนะ
แม่น
สู้สมวยสู้
การเฮ็ดแบบอันบ่เป็นตะเบิ่งยันพี่น้องมันสิแบบ
เบื่อเนาะต้องเฮ็ดหลายแหละบ้านนี่เสี่ยวก็บ่ของเพลงน่ะ
เบื่อพี่น้องเอ้ย แม่นเสี่ยว
ลำม่วนเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> นักห้อง
อันน่ะเดี๋ยว อันพามันมาเข้าช่องไปเด้อเพื่อสิได้พวกมาไล่เจ้าไหน
จ้า จ้า
<laughs> เนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้ เอฟ ซี ขอมาให้ห้องเพลงมักบ่าวเมียป๋า
เออจัดไปจัดไป
<laughs> กับปฏิทินเรื่องกิน เดี๋ยวสมวยสิให้
กระทิน อ่า
อ่านหมู่สมวยห้องให้ฟังเด้อพี่น้องเอาแบบม่วนๆเอาประมาณวันเสาร์เนาะ
เอามาเด้อ วันเสาร์เอาเรามาเขาสิไล่สดห้องเพลง
วันเสาร์เนาะเอาว่างๆแม่นแม่นวันเสาร์วันอาทิตย์เลยให้
ไล่สดเอา
เพราะว่านางเวียงเราก็เป็นเป็นคนนั้น
แล้วเปิดร้านอาหารบ่เราน่ะ
บ่แม่นเราเปิดแบบเราก็เป็นคนช่วยมือเขาเราเป็นกุ๊ก
อ๋อเราเป็น
เรา แม่น
มือกุ๊ก
มือกุ๊ก
เฮ็ดเวียกนำเขาเราก็เนาะอ๋อ
แม่นเราก็รับจ้างหาเช้ากินค่ำเลี้ยงลูกได้เรากับผู้เดียวสี่คนน้อยๆแม่นเลี้ยงลูกเราก็ได้
เรา เราเสียงดีเนาะ
เราก็เล่าชีวิตเราให้ เอฟ ซี ฟังเลยเด้เบิ่นมือบ้านนี่เด้ว่าเพลงที่เราฮ้องเพลงกันตัวอัน
เออ เกี่ยวกับชีวิตเรา
เออเราก็ว่าเพลงนี่มันเพลงอกหักแบบว่าหาคนจริงใจยากเราก็
อ๋อใจตูนเราเนาะ
มาหาข่อยข่อยก็อีต้นเราอยู่
การคนเฮานี่มันบ่ต้องคบกันที่หน้าตาเด้อพี่น้อง
แม่นแม่น
มันต้องคบกัน
ด้วยความจริงใจ
เออกันอยู่ที่ใจภายใน
พี่น้อง ความใจภายใน
คบกันภายใน
แม่นภายนอกหน้าตามันบ่ได้เกี่ยวดอกพี่น้องเออ
อันนั้นเออนางฟังฟังอันนั้น เฮาก็สิเว้าเรื่องพ่อซะแมวก่อนเนาะอันพ่อนั่นน้องแมวก่อน
แม่น แม่น
เฮ็ดบ่เฮาจังพาพ่อวันไป นำถ้าเรา
เออแม่นแม่นพาพ่อวันไปนำฮะ
เราแล้วสิส่งให้เว้าโลด
ก็สิพาพ่อวันไปนำนี่พี่น้องเพราะว่าพ่อวันหนึ่งมาเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่เป็นลำซ้ายเนาะ
ผู้ชายแม่น
คือแม่อันสมวยกับแม่น้อยไปสองแม่น้องกับแม่นอยู่เป็นแม่ยิงแต่ว่ามันบ่ได้รายละเอียดคือพ่อวัน
ย่านอันเราบ่ฟังเฮา
ย่าน แม่นเจ้าไหนผัดว่าเราสิงงๆว่าเอาแบบใดแน่หั่นนะ
คือเฮาไปซอยเครื่อง
แม่น
เรา เราเฮ็ดจื้อๆจี้ๆอยู่เนาะ
เออเรา
เฮ็ดเงือกๆงากๆอยู่คือสิบ่แล้วดอกพี่น้องคันว่าอัน
คันบ่เอาพ่อวันกับ
บ่มีผู้ชายนำกับ
แม่นแม่นแม่น
บ่อุ้มพร้อม
ไปนำแม่น
อันนั้นเฮาเลยให้เพิ่นมา
แม่น
อัน อันนั้นคนที่ไปหาของการบ้านแล้วหยังเลยแล้วเพิ่นเว้า
แม่นบ่
สิไปถามเรารายละเอียดเลยว่าแนวใดแนวใดหั้นนะ
คลิป คลิปต่อไปนี่
เออเอา
ติดตามชมช่องสมวยชวน
ซื้อเครื่อง
ซิมเด้อจ้าซิปอ่าคลิปอันนั้นซื้อเครื่องพี่น้อง
สิซื้อเครื่องอุปกรณ์ฝาเฮือนเหล็กตะปอกตะปูเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นแม่นแม่นเลยแม่นคลิปสมวย
แม่นแม่น
คลิปแม่น้อยและคลิปอ่า
ยายขนม
ยายขนมให้เด็กคลิปประวันและคลิป
อัน
สร้างบ้าน
เออ
ต่อบ้านให้น้องเหมียวพี่น้อง
ลาละเอา ลาไปก่อนนะจ้าคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมช่องสาวหมวยชวนซิมฝากช่องเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อหักแพงกันเด้อพี่น้อง
หมวยชวน อ่าสมวยขอโทษหลายๆเด้อสมวยอยากหนบอยู่แต่ว่าสมวยหนบบ่ได้ครับพวงมาลัยเด้อจ้าพี่น้องขอบมกขอบใจหลายๆขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าทุกไลค์ทุกคอมเมนต์
ขอบคุณหลายๆ ขับรถดีแล้วพวงมาลัย <laughs> บ๊ายบาย กุ้งบ๊ายบายนะกุ้งน้องปินน้องทอง
น้องปิ่นบ๊ายบายลูก
น้องนัทบ๊ายบาย
บาย